มาแล้วค่ะงานนี้แม่แพทณปภาเคลื่อนไหวค่ะน้องเลสอยากมีน้องแม่แพทเองก็อยากมีลูกอีกคนค่ะทำเอาแฟนๆต่างอมยิ้มไม่หุบค่ะสำหรับแม่แพทณปภาล่าสุดได้โพสต์คลิปเป็นการระบุว่าเมื่อเลสอยากมีน้องโดยช่อง YouTube ณปภาเองนั้นได้โพสต์บอกว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพญาไท 2 ซึ่งพร้อมกับหันไปถามน้องเลสซิ่งว่าเนื่องจากมาโรงพยาบาลทำไมคะและสาวแพทยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจะมาเช็คความพร้อมว่ายังสามารถมีลูกได้หรือไม่เพราะว่าอายุ 36 ปีแล้วและก็มีการพูดคุยกับใครสักคนแล้วเขาก็พูดขึ้นว่าเขานั้นอยากมีลูกก็เลยตั้งใจว่าวันนี้จะมาเช็คความพร้อมหรือจริงๆนั้นอาจจะมีอยู่แล้วซึ่งน้องเลสซิ่งเองก็อยากมีน้องมากๆค่ะทำเอาลุ้นหนักมากว่าพ่อของลูกจะเป็นใครซึ่งอันนี้ก็คงต้องรอติดตามกันละค่ะโดยทางด้านของคุณหมอเองก็บอกว่าสุขภาพของคุณแม่เนี่ยพร้อมนะในการตั้งครรภ์ และตัวเธอเองก็ออกมายืนยันค่ะว่าอย่างที่หลายคนบอกนะคะว่าหรือว่าจริงๆที่เธอนั้นไปตรวจเพราะว่าท้องอยู่แล้วแม่แพทออกมายืนยันค่ะว่ายังไม่มีเจ้าตัวน้อยนะคะเพียงแค่มาตรวจในการเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองและสุขภาพในด้านอื่นๆเท่านั้นละจ้ะหากมียอดวิว 5 ล้านเนี่ยจะท้องเลยแม่งานนี้หลายคนเองก็เข้าไปปั่นวิวกันเป็นแถวเชียวละค่ะ